เลนส์ที่มีขนาดเล็กเบากับเลนส์ที่มีขนาดใหญ่นะครับผมมันมีอะไรต่างกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาอธิบายให้ฟังง่ายๆกันครับก็มาเริ่มที่ฝั่งเลนส์ใหญ่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสาเหตุที่เลนส์ต้องมีขนาดใหญ่นะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของค่าแสงนั่นเองครับเลนส์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีขนาดชิ้นแก้วของเลนส์เนี่ยนะครับใหญ่นะครับเพื่อให้แสงสามารถเข้าไปได้เยอะนั่นเองลองสังเกตดูก็ได้นะครับว่าค่า f เนี่ยของเลนส์ที่มีขนาดใหญ่มักจะน้อยกว่าค่า f ของเลนส์ขนาดเล็กเสมอเลย ซึ่งค่า f มันก็คือค่าละลายหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลนส์ที่มีขนาดใหญ่นะครับนอกจากจะรับแสงได้มากกว่าแล้วยังละลายหลังมากกว่าอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเลนส์ที่มีเกรดพรีเมียมนะครับอย่างเช่นเลนส์ขอบแดงของ Canon เนี่ยเขาจะใส่พวกชิ้นเลนส์ที่ลดความคลาดเคลื่อนต่างๆนะครับใส่เข้าไปด้วยเช่นทำให้เกิด flare น้อยลงหรือว่าทำให้เกิดขอบม่วงน้อยลงหรือว่าทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะครับซึ่งอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่างภาพส่วนใหญ่ต้องการกันเพราะฉะนั้นนะครับเลนส์ขนาดใหญ่นะครับก็จะมีคุณภาพภาพที่ดีกว่าละลายหลังได้มากกว่าแล้วก็ยังถ่ายที่มืดได้ดีกว่า